สวัสดีค่ะ วันนี้ ก่อนที่เราจะปล่อยแพะเราเห็นแพะเจ็บท้องนะคะ แต่มาไม่ทันนะคะ นางคลอดแล้วนะคะ เอาเพื่อนไปไว้ที่ ปอดของคนก่อนนะคะ ก็วิ่งมาดู แต่ไม่ทันนะคะ นางคลอดแล้วนะคะแฝดสองนะคะ ผู้นะคะ ตัวแดงๆนี่เป็นตัวผู้นะคะ คลอดแล้วนะคะ ได้แฝดนะคะ นี้เราก็จะเอาเข้าคอกไปแล้วนะคะ คลอดแล้วคลอดแล้ว มาไม่ทันเลย แต่ก็ดีแล้วค่ะ ปลอดภัย เห็นนางเบ่งอยู่นะคะ แต่เราปล่อยแพะนะคะ ดูไม่ทันเห็น ไม่รู้ แต่ดูแล้วจะคลอดแต่ไม่รู้วันนี้นะคะ มันเป็นแพะปล่อยก็จะประมาณนี้นะคะ